ตะวันวาดรัก Love of an Artist บทประพันธ์โดยฤกษ์รัก สร้างสรรค์ในปีพ.ศ. 2561 คำโปรย เธออายุ 17 ส่วนเขาอายุ 41 24 ปีที่ห่างและต่างในทุกด้าน นั่นคืออุปสรรคในมุมมองของเขา แต่ไม่ใช่เธอ เมื่อรู้ว่ารัก ตะวันวาดจึงเลือกให้โอกาสตัวเอง ด้วยความมั่นใจว่ารักอยู่ที่ใจไม่ใช่วัย และแดนไทยเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชายของเธอ ตอนที่หนึ่ง คำว่าลังเลไม่แน่ใจ ไม่ควรเกิดกับผู้ชายวัย 41 ปี ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกอารมณ์ความรู้สึกมาแล้วกว่าครึ่งชีวิต แต่มันก็เกิดขึ้นกับเขา2 ปีเต็มที่เขาเฝ้าถามกับตัวเอง และเกลียดตัวเอง2 ปีเต็มที่เขาขังความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ ด้วยความเต็มใจ ทั้งที่ไม่แน่ใจ แต่ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็ยังอยู่กับเขาจนถึงปัจจุบัน ส่วนต้นเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คนที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เพียงแค่คิดว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า เขาก็จะได้เจอเธอแล้ว เจ้าของรอยยิ้มเจิดจ้าดุจดั่งดวงตะวัน เธอยืนอยู่เบื้องหน้าเขาแล้วในขณะนี้ สาวน้อยแสนสวยที่เขาเคยอุ้มชู และมีส่วนช่วยแม่ของเธอดูแล เลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุ6 เดือนเศษ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้เขาเกลียดตัวเอง เจอแสนดีแล้วทำหน้าตุ่มขนาดนี้จะให้คิดยังไง น้ำเสียงสดใสพอๆกับรอยยิ้มเจิดจ้า เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แยกริมฝีปากเขาออกจากกัน ทั้งที่ถูกยายตัวแสบกล่าวหาตอนเดินมาถึงจุดที่เขายืนอยู่ ไม่มีหรอกคำทักทาย คำถามกึ่งต่อว่าก็ไม่มีผลอะไร เพราะกระเซาเย้าหยอกกันเล่นเป็นปกติ และตอนนี้เขากำลังฉีกยิ้มกว้างจนสุดปาก เพราะคำกล่าวหาของเด็ก เด็กหญิงตัวน้อยที่เขาเคยอุ้มชู ตั้งแต่ยังพูดยังเดินไม่ได้ เด็กน้อยที่เขาเคยอุ้มชูตั้งแต่หัดตั้งไข่ สอนเดิน สอนว่ายน้ำ สอนดำน้ำ และจูงมือน้อยเดินเล่นเลียบเลาะชายหาดด้วยกัน ตะวันวาดวสุจิตตา ถึงวันนี้แม้จะเพิ่งพ้นวัยเด็กหญิงมาได้ไม่กี่ปี แต่ในวันที่อายุครบ 16 ปี เด็กสาวอัจฉริยะอย่างตะวันวาดกับตะวัน ผู้เป็นแฝดพี่ เรียนจบปริญญาตรีที่ต่างประเทศแล้ว ขณะที่ตะวันเรียนต่อปริญญาโท และมีแนวโน้มว่าจะเรียนจนจบปริญญาเอก แฝดน้องกลับเรียนแค่ปริญญาตรี และตัดสินใจกลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว หลังเรียนจบและท่องเที่ยวกึ่งทำงานที่ต่างประเทศอยู่ปีกว่า ปีนี้เด็กน้อยของเขาอายุ 17 ย่าง 18 ปีแล้ว ถ้าจะบอกว่าเป็นสาวสะพรั่งก็ไม่ผิดนัก เพราะเธอตัวสูงด้วยส่วนหนึ่ง สูงเลยไหลเขาเลย บุคลิก ความคิด ความมั่นใจ และความรับผิดชอบต่ออาชีพ และหน้าที่การงาน ก็ส่งให้ตะวันวาดเป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กสาวในวัยเดียวกันมาก แม้ว่าความสามารถจะเดินสวนทางกับใบหน้าอ่อนเยาว์ของเจ้าตัวอยู่มากก็ตามที เวลาคุยกับตะวันวาดไม่เคยมีสักครั้งที่เขารู้สึกว่ากำลังคุยกับเด็กสาวอายุยังไม่ถึง20เพราะตะวันวาดมีความคิดความอ่านและมุมมองพอๆกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง ทั้งหมดที่หลอมรวมเป็นเด็กสาวที่เขาเห็นในวันนี้ ครอบครัวมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก การไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศของสองพี่น้อง ก็มีส่วนมากเช่นกัน เพราะทั้งตะวันและตะวันวาดถูกส่งไปเรียนที่ต่างประเทศตั้งแต่อายุ10 ขวบ หรือว่าคุณปู่อาการทรุดคะ ไปดูเอง ตะวันวาดแกล้งถอนหายใจแรงใส่ใบหน้าคมเข้มก่อนจะหัวเราะเสียงใส ตอนเขาทำจมูกย่นกลับมา ถ้าตอบแบบนี้แสดงว่าสถานการณ์ยังโอเค ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนั่นแหละ เธอกลับมาจากต่างประเทศได้2 สัปดาห์แล้วหลังจากเรียนจบ และท่องเที่ยวกึ่งทำงานอยู่ที่นั่นปีกว่า หลังจากกลับมาอยู่บ้านเธอมีแพลนมาเยี่ยมครอบครัวเปรมภูสิทธิ์ในสัปดาห์หน้า แต่พอทราบว่าพ่อของเขาเข้าโรงพยาบาล เธอก็เลยบินมากระบี่ก่อนกำหนดที่คิดไว้ งั้นก็ถูกคุณย่าบังคับให้มารับแสนดี แดนไทยยกมือขึ้นวางบนหัวของเด็กสาว ยีผมนุ่มเบาๆ ขณะที่แขนอีกข้างยกขึ้นโอบรัดร่างอรชร ดึงเข้ากอดแนบตัว หลังจากคนตัวเล็กโน้มตัวเข้าหาอ้อมแขนของเขาด้วยความคุ้นชิน มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เจอกันนั่นแหละ แต่ที่ไม่ปกติและเปลี่ยนไปคือความรู้สึกของเขา ซึ่งมันไม่บริสุทธิ์เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว คิดถึงอังเคิล เสียงอ่อนอ้อนของคนในอ้อมแขนทำให้ริมฝีปากเขาหยักโค้งขึ้นอย่างง่ายดาย มีคนเดียวนี่แหละ ที่ทำให้เขายิ้มได้ทุกครั้งที่เจอหน้า แถมระยะห่างกับเวลาก็ไม่เคยทำลายความสัมพันธ์ลงได้ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตาม ตอนพ่อมารับกลับไปอยู่ที่กรุงเทพกับครอบครัวเด็กหญิงตะวันวาดในวันนั้นเพิ่งอายุ6 ขวบกว่า แต่ระยะทางของกรุงเทพกับกระบี่ ก็ไม่ได้ทำให้เขากับครอบครัวขาดการติดต่อกับเด็กหญิงตะวันวาดในวันนั้น ตรงกันข้าม การติดต่อสื่อสารดูเหมือนจะเกิดขึ้นบ่อยกว่าตอนที่เด็กหญิงกับแม่มาอยู่ที่ธาราวารีเสียอีก เพราะการพูดคุยกันทางโทรศัพท์หรือทางวิดีโอคอลยังมีสม่ำเสมอ สองพี่น้องก็ยังพากันมาเที่ยวกระบี่เกือบทุกเดือน บางเดือนมีพ่อกับแม่มาด้วย บางเดือนมีคุณทวดตามมาด้วย แต่ถ้าเป็นช่วงที่คุณทวดขี้เกียจเดินทาง และพ่อแม่ปลีกตัวจากงานไม่ได้หรือติดงานสำคัญตะวันกับตะวันวาดก็จะสะพายเป้มาที่กระบี่กันตามลำพัง ส่วนคนไปรอรับที่สนามบินก็เขานี่แหละ ลุงแดนขาอาทิตย์นี้แสนดีกับซันจะไปกระบี่นะคะมารับที่สนามบินด้วยนะ ทุกครั้งที่ได้ยินประโยคนี้ ถ้าเขาอยู่ในเมืองไทยไม่ว่าจะทำอะไรอยู่เขาต้องเคลียร์งานเคลียร์คิวไปรอรับสองพี่น้องที่สนามบิน ไม่มีใครบังคับด้วย เขาสามารถสั่งให้คนงานไปรับแทนก็ได้เช่นกัน แต่เขาก็ไม่ทำ เว้นแต่ว่าตอนนั้นเขาจะอยู่ต่างประเทศ ถ้ามาตอนเขาไม่อยู่ พ่อกับแม่ของเขาก็ยิ่งกว่ายินดีที่จะทำหน้าที่แทนเขา ขอให้สองพี่น้องบอกเถอะว่าจะมาหา เป็นแบบนี้จนกระทั่งคนเป็นพ่อแม่ตัดสินใจให้ลูกไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ตอนอายุ10 ขวบ หลังจากพาลูกไปทดสอบ IQ กับองค์กรหนึ่งที่ต่างประเทศ ซึ่งมีข้อสอบวัดระดับ IQ ที่เป็นสากล และได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ทั้งตะวันและตะวันวาดเป็นเด็กอัจฉริยะตามคาด ผลที่ออกมาไม่ได้ทำให้คนในครอบครัว หรือคนรอบข้างที่รู้จักกับสองพี่น้องแปลกใจแต่อย่างใด คิดถึงแสนดีหรือเปล่าเนี่ย แดนไทยอมยิ้ม คำตอบอยู่ที่รอยยิ้มนั่นแหละ กระเป๋าหนักมากเลย เขาเปรยหลังเอากระเป๋าจากมือเธอมาถือไว้เอง ก่อนจะพากันเดินออกมาจากอาคารไปขึ้นรถ ล่าสุดที่ตะวันวาดมาที่นี่คือ6 เดือนที่แล้ว ตอนนั้นเธอกับแฝดพี่เดินทางมางานศพของหม่อมหลวงบุษปวันผู้เป็นทวด ก่อนเดินทางกลับต่างประเทศ เธอกับแฝดพี่ก็เลยพากันมาหาพ่อกับแม่ของเขา แล้วไปพักที่ทาราวารี1 สัปดาห์เต็ม ถ้าว่ากันตามตรง ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านพ่อแม่ของเขา หรือที่บ้านบนเกาะของเขา ตะวันวาดไม่จำเป็นต้องเอาเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวมาด้วย ก็สามารถมาแต่ตัวได้เลย เพราะเธอมีห้องนอนที่บ้านพ่อแม่ของเขา และบ้านเขา ซึ่งมีเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ พร้อมให้หยิบใช้ได้ตลอดเวลา หรือถ้าเสื้อผ้าที่แขวนไว้ในตู้ตกรุ่น แม่ของเขาก็พร้อมจะพาเด็กสาวไปช้อปปิ้งแบบถึงไหนถึงกันอยู่แล้ว ขอให้เธอมาเท่านั้นแหละ เขาเลยแปลกใจกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่เธอเอามาด้วยในครั้งนี้ หรือว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเลย เขาอดหยอกไม่ได้ พอเห็นอีกฝ่ายทำปากยื่น เสียงหัวเราะเบาๆก็เล็ดลอดลำคอออกมาไม่ต่างจากทุกครั้ง ของฝากคุณปู่กับคุณย่าค่ะ หนักขนาดนี้ไม่กล้าคิดเลยว่าเป็นอะไร ของ uncle ด้วย เงินแสนดีขายรูปได้ด้วยนะ ไม่ได้ขอพ่อเลย แดนไทยอมยิ้ม จริงๆเขาควรจะคิดได้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะของฝากมีทุกครั้งที่ตะวันวาดกลับมาจากต่างประเทศ แล้วเขาก็ทราบว่าในวัยยังไม่ถึง20 ตะวันวาดสามารถทำรายได้จากการขายภาพวาดได้เป็นกอบเป็นกำ สมกับที่เป็นอัจฉริยะด้านวาดรูปนั่นแหละ ด้านภาษาด้วย แล้วสาวน้อยก็ใช้เงินที่ได้จากการวาดภาพขาย ส่งตัวเองเรียนต่อด้านศิลปะที่ต่างประเทศ โดยไม่ได้รบกวนเงินทางบ้านเลย ของฝากแรกที่ซุกหัวนอนไงคะ แดนไทยยิ้มบางๆ จะอยู่กี่วัน เขาถาม พลางกดรีโมทเปิดท้ายรถ ก่อนจะเอากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ไปเก็บ จนกว่าเจ้าของบ้านจะไล่ดีไหมคะ เขารู้ว่าเธอพูดเล่น วันนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ถึงไม่ใช่คนในครอบครัว ถึงไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยสายเลือด หรือเป็นเครือญาติ แต่ตะวันวาดเป็นมากกว่านั้น แดนไทยมองสาวน้อยพราจากอ้อมกอดของแม่ เดินเข้าไปหาพ่อของเขาที่นอนอยู่บนเตียง ก่อนจะก้มลงกราบแนบอกอย่างนอบน้อมอ่อนโยน นี่คือตะวันวาด ในความเป็นคนรุ่นใหม่ รับวัฒนธรรม ความคิดของชาวตะวันตก มาใช้กับชีวิตในหลายเรื่อง แต่เด็กสาวก็ไม่ได้ปล่อยให้ความเป็นตะวันตก ครอบงำจนเสียตัวตนความเป็นไทย โดยเฉพาะเรื่องกิริยามารยาท ความอ่อนน้อมกับผู้ใหญ่ คิดถึงคุณปู่ที่สุดเลยค่ะ ตะวันวาดจูบหน้าผากผู้สูงวัยในวันที่ร่างกายอ่อนแรง และไม่ได้ยืนอย่างสง่า ขณะคว้าตัวเธอเข้าไปกอดเหมือนที่ผ่านๆมา ตะวันวาดคุ้นชินกับการแสดงความรักแบบฝรั่ง ความจริงก็ไม่ใช่แค่เด็กสาว เพราะครอบครัวก็มีส่วนหล่อหลอมให้เธอเป็นแบบนี้ การกอด การหอมกันของพ่อแม่ลูกบ้านวสุจิตตา เป็นเรื่องปกติที่เขาเคยเห็นอยู่บ่อยครั้ง นั่นทำให้เขากับพ่อแม่พลอยได้รับความรักผ่านการกอดของสาวน้อยไปด้วย ตัวเขาไม่เคยกอดหอมพ่อแม่แบบนี้ แม้จะรู้ว่าเป็นการแสดงความรักที่ดี แต่ก็ยังเขินที่จะทำกับพ่อแม่ และยังคงมีแค่ตะวันวาดคนเดียว ที่ทำให้เขาเคยชินกับการแสดงความรักผ่านการกอด นั่นเพราะทำกันมาตลอด ทุกครั้งที่เจอหน้าและจากลา วันนี้ภาพของเด็กสาวในอ้อมกอดของพ่อกับแม่เขา ก็ยังทำให้เขารู้สึกตื้นตันในอก แล้วเขาก็รักที่จะมองภาพนี้ และมีความสุขกับการเสพสุขบรรยากาศรอบตัว ทั้งที่กังวลกับอาการป่วยของพ่อ แต่การมาของตะวันวาดก็เหมือนจะทำให้อากาศภายในห้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นอีกเท่าตัว เหมือนจะทำให้ปอดเขาขยายใหญ่ หายใจโล่งขึ้น ทั้งที่เธอทำตัวปกติของเธอ แซนดี้มีไวน์มาฝากเต็มกระเป๋าเลยนะ คุณปู่ต้องรีบหายมาดื่มด้วยกันนะคะ ผู้สูงวัยยิ้มกว้าง ก่อนจะคลายอ้อมแขนที่โอบกอดรอบตัวเด็กสาว ดูหน้าคนยืนอยู่ข้างหลังสิ น้ำเสียงแหบแห้งแผ่วพร่ากว่าที่เคยได้ยิน ทำให้ตะวันวาดหันไปด้านหลังของตัวเองทันที พอเห็นลูกชายคนเดียวของบ้าน ยืนทำหน้าเข้มอยู่ ก็ยิ้มประจบจนตาหยี ก่อนที่เสียงหัวเราะของผู้สูงวัยทั้งสอง จะประสานกันดังขึ้นเบาๆในห้อง คนหนึ่งอายุ17 อีกคนป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบซี แล้วชวนกันดื่มไวน์ สมควรถูกดูไหมล่ะครับ คนอายุ17ก็ใช่ว่าวันหนึ่งจะไม่อายุ18 19 20 ส่วนคนป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบซี ก็ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งจะไม่หาย จริงไหมคะคุณปู่ พอเด็กสาวหันไปถามกับผู้เป็นสามีในตอนท้าย หลังจากโต้กลับลูกชายของเธอเสียงใส ดาหวันก็ยิ้มง่ายๆ การมาของตะวันวาดก็คือการเติมชีวิตชีวาให้กับห้องพักผู้ป่วย จริงลูก งั้นขอมือหน่อยค่ะ คนป่วยยกมือขึ้นตั้งฉากตามเด็กสาว ก่อนที่ฝ่ามือต่างขนาดจะประกบแนบทำไฮไฟว์กัน ภาพนั้นทำให้สองแม่ลูกเปิดยิ้มพร้อมกันอีกครั้ง ตอนนี้เราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะคะ สุดเขตยิ้มบางๆ ก่อนจะยกมือขึ้นลูบหัวของเด็กสาว ที่เห็นมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงขวบปี แล้วแสนดีก็อยากให้คุณปู่อยู่กับแสนดีไปอีกหลายๆปีด้วยค่ะ ตะวันวาดจับมือผู้สูงวัยมากอด แนบแก้มกับฝ่ามือหนา คุณปู่ไปกรุงเทพกับแสนดีนะคะ ที่นั่นมีคุณหมอเฉพาะทางที่เก่งมากๆเลย แล้วก็มีเครื่องมือทันสมัย พร้อมจะรักษาคุณปู่ให้หาย มาดื่มไวน์กับแสนดีได้อีกครั้งไงคะ สุดเขตมองหน้าเด็กสาว น้ำตาของผู้อาวุโสออกมาคลอหน่วยตาโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณหมอยังไม่อนุญาตให้ดื่ม เดี๋ยวเราแอบดื่มกันก็ได้ คนป่วยหัวเราะเบาๆ เมื่ออีกฝ่ายเอาเครื่องดื่มที่เคยชื่นชอบมาล่อ ทั้งหมดที่ได้ยิน ที่เด็กสาวแสดงออก ไม่มีคำอธิบายอื่น นอกจากว่ารักและเป็นห่วงเขา แสนดีมีความลับอีกอย่างจะบอกด้วย พออีกฝ่ายทำเสียงกระซิบกระซาบ ราวกับกำลังจะบอกเล่าเรื่องความลับสุดยอด พ่อแม่ลูกก็อดยิ้มกันไม่ได้อีกครั้ง โดยเฉพาะตอนที่เจ้าตัวเอามือทั้งสองข้างป้องปากกระซิบกระซาบกับคนป่วย ก่อนแสนดีมาที่นี่พ่อบอกว่าได้คุยกับรุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้าทีมผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ เรื่องผ่าตัดเปลี่ยนตับอย่างละเอียดเลยค่ะ และมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย อัตรารอดชีวิตมีมากกว่า85%เลยนะคะ ส่วนตับของผู้บริจาคก็จะโตชดเชยตัวเนื้อตับที่ถูกตัดออกไปเกือบเท่าเดิม หรือโตตามความต้องการของร่างกาย โดยใช้เวลาเพียง 2-4 สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ คำพูดจากเสียงกระซิบกระซาบ ระหว่างคนมาเยี่ยมกับผู้ป่วยทำให้ดาวันถึงกับน้ำตารื้น ขณะที่แดนไทยขอบตาร้อน จนต้องแหงนเงยหน้าขึ้นสะกดกลั้นน้ำตา ก่อนที่มันจะออกมาคลอเบ้า ตะวันว่าทราบดีว่าพ่อของเขาป่วย และต้องได้รับการผ่าตัด เพราะเขาเล่าให้ฟังตลอดตั้งแต่แรกที่เริ่มมีอาการ และหมอวินิจฉัยโรค แต่ปัญหาในตอนนี้คือพ่อไม่ยอมรับตับที่เขาจะบริจาคให้ เพราะกลัวว่าเขาจะได้รับอันตราย หรือเป็นอะไรไประหว่างผ่าตัด คุณปู่จะไม่ให้โอกาส uncle ได้ทำหน้าที่ของลูก ซึ่งเป็นเรื่องที่ uncle สมควรจะทำที่สุดในชีวิตเลยล่ะคะ สุดเขตมองหน้าเด็กสาวอยู่อึดใจ ก่อนจะเบนสายตาที่พร่ามัวด้วยหยาดน้ำตาไปที่ลูกชาย ตะวันวาดยื่นมือออกไปหาแดนไทย รอจนกระทั่งเขาเดินเข้ามาจับมือของเธอ ถึงได้ดึงเขามายืนอยู่ข้างเตียง ซึ่งผู้เป็นพ่อนอนอยู่ เธอทราบว่าเขากับพ่อรักกัน แต่ครอบครัวเป็นภูสิทธิ์ก็เหมือนกับอีกหลายๆครอบครัวในสังคมไทย ที่ไม่คุ้นชินกับการแสดงความรักต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการบอกกล่าว หรือผ่านสัมผัสเช่นการกอด ตั้งแต่ทราบว่าพ่อป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบซี เขาเคยพูดกับพ่อแค่ครั้งเดียว ว่าอยากให้พ่อเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนตับ โดยเขาจะเป็นคนบริจาคให้ พอพ่อปฏิเสธเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกชายเขาก็เหมือนคนน้ำท่วมปากไม่รู้จะพูดอะไรต่อ คุณปู่ให้โอกาส uncle นะคะแสนดีสัญญาว่าหลังผ่าตัดแสนดีจะดูแล uncle เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม แดนไทยยกมือขึ้นวางบนหัวของเด็กสาว ยกเบาๆให้สัมผัสนั้นบอกขอบคุณเธอแทนคำพูด แสนดีอยากให้คุณปู่ให้โอกาสตัวเองด้วยค่ะ แสนดีรู้ว่าคุณปู่รักแสนดีรักคุณย่ารัก uncle คุณปู่ไม่อยากอยู่กับพวกเราไปอีกนานๆเหรอคะ ไม่มีคำตอบจากคนป่วยแต่น้ำตาที่มาพร้อมกับรอยยิ้มและท่อนแขนที่ยกขึ้นโน้มดึงเด็กสาวเข้าไปกอดคือคำตอบรับที่ทำให้แม่กับลูกชายน้ำตาซึมตามๆกันขณะที่ตะวันวาดกอดคนป่วยแน่นยิ้มทั้งน้ำตา